สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ 40 รายชื่อจริงแฝดหญิงที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร ป.ปลาค่ะ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันอีกนะคะ เชิญชมค่ะ ปานระพี ปานระวี ปัญญดา ปัญชิตา ปวริศร ปวริสา ปพิชยา ปริชยา ปาลิตา ปาลิดา ปรียาดา ปรียาวดี ปานฤดี ปานฤทัย ปิติยาพร ปิติยาดา เปมิสา เปมิกา ปุญญิสา ปุญญาดา ปภาวี ปภาวริน ปวีรา ปวีนา ปานิสรา ปานิสา ปิ่นอนง ปิ่นสุดา ปนิษฐา ปนัดดา ปัทมา ปัทมาวดี ปวีกร ปวีนุช ปวีธิดา ปวีสุดา ปันดิกา ปันดิตา ปุญญนุช ปุญญาพร ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์และกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ